Microsoft ออกอัปเดตชุดโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ หรือที่ชื่อว่า Microsoft PowerToys นะฮะ อัปเดตเวอร์ชันใหม่มีความสามารถเพิ่มขึ้นอีกหลายอย่างที่น่าสนใจไปดูกันครับ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ Microsoft PowerToys นะจริงๆผมชอบ PowerToys ตั้งแต่สมัย Windows 95 Windows 98 Windows 2000 มาจนเป็น Windows อะไรนะ XP Windows 7 ผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นไอ้ Microsoft PowerToys มากๆนะครับ มันเป็นชุดโปรแกรมที่เขาเรียกว่า Utility Utility คือโปรแกรมเสริมที่มันจะทำให้ความสามารถของสิ่งที่เราทำงานอยู่ มีลูกเล่นมีฟีเจอร์เพิ่มเติมมาได้ ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันตรงกับความต้องการของเรา เช่น เราเปิดอันนี้เพิ่มปุ๊บ เอ้ย เราทำคำสั่งนี้ง่ายขึ้น เราทำสิ่งนี้ง่ายขึ้นด้วยการกดปุ่มแค่ไม่กี่ปุ่มนะฮะ คนที่จะชอบ PowerToys เนี่ยต้องเริ่มจากเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้คีย์บอร์ด shortcut ก่อน เพราะคำสั่งของ PowerToys ส่วนใหญ่จะเป็นคีย์บอร์ด shortcut หมดเลย ถ้าคุณชอบเล่นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ แล้วคุณมาเจอความสามารถที่เพิ่มขึ้น มันจะถูกใจคุณนะฮะ ล่าสุดเนี่ย Microsoft เขาอัปเดตตัว PowerToys เวอร์ชันล่าสุด เพื่อให้เหมาะสมกับ Windows 11 ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะฮะ มีความสามารถเพิ่มขึ้นหลายตัว มาดูกัน ตัวแรกคือ Always on Top นะตัวนี้เราสามารถกดปุ่ม Windows Control T กด 3 ปุ่มพร้อมกัน ตึ้ง เสร็จแล้วเขาจะมีให้เราเลือกว่าคุณจะเลือกเอาโปรแกรมไหนที่คุณรันอยู่ตอนนั้น แล้วโปรแกรมนั้นน่ะมันจะ always on top ก็คือโปรแกรมนั้นมันจะลอยเหนือโปรแกรมอื่นอยู่เสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นพวกเครื่องคิดเลข โปรแกรมเครื่องคิดเลข เวลาเราทำงานคำนวณอะไรอยู่ก็ตามแต่เราอาจจะกรอกข้อมูลตัวเลขนั้นอยู่บน Microsoft Word หรือ Google Doc ใช่ไหมฮะ แต่พอเราพิมพ์คำนวณ พอเรามาบวกลบตัวเลขเนี่ยบนเครื่องคิดเลข เสร็จปุ๊บ เราอยากจะได้ตัวเลขนั้นมาใส่ในนี้เนี่ยเราต้อง swap กลับไปกลับมากับหน้าโปรแกรม เราสามารถกด Windows Control T แล้วทำให้เครื่องคิดเลขมันลอยอยู่เหนือสุด แล้วก็เป็นหน้าต่างเล็กๆ แล้วเราก็ใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราต้องการกรอกข้อมูลลงไปเป็นพื้นหลัง แล้วเราก็พิมพ์ไปแล้วก็เห็นตัวเลขได้ด้วย เออ อันเนี้ยสะดวกดีนะครับ ตัวต่อมาคือ PowerToys Awake คนที่มีปัญหาเรื่องที่ว่าต้องการให้เครื่องประหยัดแบตตั้งเวลา sleep ไว้เร็วๆ บางครั้งการทำงานของเราเราก็ไม่ได้อยากให้มัน sleep เร็ว แต่ถ้าต้องไปตั้งในโอ้โห turn off screen power option อะไรเงี้ยไปปรับแต่งตรงนั้นน่ะบางทีมันลึกมันเข้าไปยาก PowerToys เขาก็เลยทำ PowerToys Awake ขึ้น ให้เราสามารถปรับแต่งเลยว่า เฮ้ย ช่วงนี้อย่าเพิ่ง sleep เอาช้าหน่อย เฮ้ย เอาเร็วหน่อยกลับมาปกติ ตั้งได้เลยง่ายๆ มันเป็นชุดคำสั่งง่ายๆ เรียกเมนูนี้ขึ้นมาแล้วก็กดติ๊กถูกติ๊กเข้าจบเลย ตัวที่ 3 คือ Color Picker Color Picker นี้เหมือนกับเป็นไอ้หลอดดูดสี ถ้าใครใช้พวกโปรแกรมตกแต่งภาพ Photo Editor คุณจะรู้จักดีว่ามันมี Color Picker คือเป็นหลอดดูดสี อยากได้สีอันนี้บางทีเราไม่รู้ว่าสีนี้ R เท่าไหร่ G เท่าไหร่ B เท่าไหร่นะฮะตัวเลขนี้อยากได้สีนี้เป๊ะๆมันต้องใช้หลอดดูดสีนี้ไปดูด ไอ้ Color Picker เนี่ยมันมากับ PowerToys เลย มันไม่ได้อยู่ในโปรแกรม Photoshop หรืออยู่ในโปรแกรม Photo Editor อีกต่อไป คราวนี้มันสามารถไปดูดสีตรงไหนก็ได้บนหน้าจอคุณ จากแอปอะไรก็ได้ แค่กด Windows Shift C Color Picker จะโผล่ขึ้นมาทันที แล้วคุณก็ไปจิ้มสีตรงนั้น แล้วคุณก็จะได้ค่าสีนั้น มันเหมาะสำหรับคนทำงานพวกแบบ Artwork เนาะคนทำงานกราฟิก คนทำงานหน้าเว็บ บางทีไปเห็นสีเว็บไหนสวยๆ เราก็ไปดูดสีเข้ามาได้นะครับ ถ้าลึกกว่านั้นก็คือเราก็ไปก๊อปหน้าเว็บเข้ามาเลย ซึ่งอันนั้นจะไม่ค่อยดี <laughs> นะฮะอ่ะ Color Picker คนทำกราฟิกได้ใช้นะครับ Image Resizer โอ้ย อันนี้ดีชอบนะฮะ จริง ๆ มีมานานแล้วนะครับ ผมก็ชอบไปดาวน์โหลดพวกโปรแกรมฟรีที่เป็นฟรี Utility มันทำให้เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ resize ได้เลย แต่นั่นเป็นโปรแกรมนอก คราวนี้ PowerToys ของ Microsoft เขาทำมาให้เลย มันเป็นของ Windows เลย ก็คือคุณสามารถ resize image นะฮะ รูปภาพสมมุติถ่ายมาไฟล์ 2,000 3,000 พิกเซล อยากจะไปโพสต์ในหน้าเว็บ เอาไปแต่งในหน้าเว็บ ลดขนาดลงเหลือสัก 700 พิกเซลก็พออะไรเงี้ย คุณก็ตั้งค่าเป็น preset ตรงนี้ไว้ แล้วก็คลิกขวา ผมว่านะทำเสร็จแล้วเนี่ย พอติดตั้งไอ้ PowerToys ตัวนี้เข้าไป คลิกขวาแล้วคุณ resize ได้เลย เลือกขนาดที่ fix ไว้แบบเมนูไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ดี ตัวต่อมาคือ Keyboard Manager อันนี้เนี่ย โอ้โห สายลึกสำหรับคนที่ปรับแต่งเครื่องของตัวเอง แล้วแบบว่าคนอื่นมาใช้เครื่องคุณงง คนที่สามารถ remap key ของตัวเองได้ คือคีย์บอร์ดเนี่ยปกติมันเป็นอย่างนี้ คุณสามารถเปลี่ยนให้มันจากปุ่มW ฉันไม่ชอบตรงนี้ ฉันชอบให้ W มาอยู่ใกล้ตัว P คุณสามารถ remap คีย์บอร์ดของตัวเองได้ โดยที่คุณต้องจำได้ด้วยนะ คุณ remap ใหม่หมดเลย แล้วคุณก็สร้าง keyboard shortcut ในแบบที่คุณต้องการได้ โอ้โห เออ ผมว่าดี อย่างผมเองอะตัดต่อเนี่ย ผมก็จะใช้พวกตัว C ตัว N ตัว L ตัว N บ่อยๆ ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นปุ่มที่มันอยู่ใกล้มือมากกว่านี้เนาะ หรือว่าปุ่มที่มันใกล้ arrow มากกว่านี้ เราก็น่าจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ทำแล้วอย่าลืมนะ <laughs> ถ้าลืมนี่ยุ่งเหมือนกัน แล้วก็ไปเครื่องอื่นไม่ได้นะ ต้องไปลง PowerToys อีกนะฮะ ตัวต่อมา Power Rename Power Rename เนี่ย ให้คุณ rename ไฟล์แบบชุดใหญ่อะบางที refile name แล้วอยากให้มันตั้งเป็นซีรีส์ อยากให้มีคำข้างหน้า แล้วมีตัวเลขต่อท้ายอะไรเงี้ย คุณสามารถไป rename ไฟล์เป็นกรุ๊ปได้จัดกรุ๊ปได้สำหรับคนที่มีไฟล์จำนวนมาก อย่างสมมติคุณถ่ายภาพนิ่งมา หรือถ่ายวิดีโอมา คุณมีไฟล์เป็น 0045.mov.mp4 เยอะๆ อะไรเงี้ย คุณมา rename ซีรีส์มันแล้วจัดเป็นชุดๆ จัด category ของไฟล์ ใช้ Power Rename ตัวนี้น่าจะ work เลยนะครับ ต่อมา PowerToys Runs โอ้โห ถ้าอธิบายสั้นๆนะ ตัวนี้เหมือนเมนู Spotlight ใน Mac OS Search anything ทุกอย่าง Search ค้นหาจาก PowerToys Run นะครับ กด Alternate Space โป๊ะปุ๊บ PowerToys Run ขึ้นมาเลย จะค้นอะไรก็ได้ค้นเว็บค้นอะไรอูสารพัดสารเพนะครับ ค้นได้หมดเลยอยู่ในนี้ ปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ อันนี้ผมชอบเหมาะสำหรับยุคสมัยนี้มากๆ เราทำ video conference กันเยอะนะครับ Video conference mute นี่ video conference mute นี่คือ เวลาเราประชุมวิดีโอออนไลน์อยู่ ถ้าเราอยากจะ mute เสียงง่ายๆเลย ถ้าลง PowerToys ตัวนี้ไว้ กด Windows N ซึ่งของเดิมเนี่ยไอ้ Windows N เนี่ยมันเป็น shortcut คำสั่งอื่นอยู่ใน Windows แต่พอคุณลง PowerToys แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ พอเขาจะย้ายไอ้ตัวเก่าไปเป็นอย่างอื่น แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้มันทำให้คุณง่ายๆเลย Windows N Mute นะครับ ใครที่ประชุมออนไลน์บ่อยๆ น่าจะชอบตัวนี้นะครับ status ของ PowerToys ตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเท่าที่ผมทราบนะ คือมันเหมือนเป็นชุด utility เสริมที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่ตอนนี้มันอยู่ใน GitHub อยู่ GitHub ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ทดลอง ก็ยังไม่ต้องเสียเงิน ไปดาวน์โหลดมาลองเล่นดูได้นะครับ ผมว่า Windows 10 เวอร์ชันปลายๆกับ Windows 11 ที่อัปเดตแล้ว น่าจะใช้ได้นะครับ ใครอยากลองฟีเจอร์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ ไปดาวน์โหลดมาดูได้นะครับใน GitHub นั่นก็คือ Microsoft PowerToys นั่นเองครับ
ล้ำหน้าโชว์